ปูซึ่งสามารถหาได้ง่ายตามทุ่งนาท้องถิ่นในอำเภอแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่มเป็นพื้นที่ที่มีการทำการเกษตรและการปลูกข้าวค่อนข้างมาก ปูจึงเป็นส่วนหนึ่งของศัตรูที่ทำลายผลผลิตของเกษตรกร ดังนั้นเกษตรกรจึงมีการนำปูมาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์น้ำปู เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าและเป็นการกำจัดปูที่เข้าไปทำลายต้นข้าวของเกษตรกร และเนื่องจากวัตถุดิบส่วนใหญ่ได้มาจากธรรมชาติ ในการเตรียมวัตถุดิบของการผลิตน้ำปู จึงต้องคำนึงถึงคุณภาพของวัตถุดิบ และความสะอาดของวัตถุดิบเป็นสำคัญ น้ำปูหรือออกเสียงตามภาษาถิ่นว่าน้ำปู เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งทำจากปูนาที่นำมาตำและกรองเอาแต่น้ำเคี่ยวจนเหนียวเป็นสีดำ ใช้ปรุงอาหารได้หลายชนิด โดยเฉพาะน้ำปูที่มีชื่อเสียง คือน้ำปูแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง การผลิตน้ำปูนั้นขั้นตอนแรกเริ่มจากการเก็บปู
เดือนสิงหาเจ้า เวลา 11 โมงเขาจะออกไปเก็บปู เวลาตอนมันแดดๆมันจะมีปูออกจากหูมาเจ้า เขาก็ส่วงนะเขาก็เก็บมาแล้วถ้าว่าประมาณสัก3 โมงเขาก็เข้าบ้านมาแล้วเขาก็เอาไปล่างตอนเก็บปูเขาก็จับอย่างนี้เพราะว่ามันบัไดอัน มันได้ดีดมือเขาเนี่ย
อ่ะลุงเป็นว่าต้องใช้ไม้
จับ
ตัวดูได้
เอาไม้ที่มันอยู่หูเขาก็เอาไม้ไปตัวเขาเอามาแตง แตงหูหน่อย ก็จับมัน จับหลังๆมันเนี่ย
เราจะสังเกตจะใดคะที่มันเป็นรูปูเนี่ยดูจะใดคะ
อ๋อเวลามันมีหูก็
อ่า
มันมีหูอีเขาก็สมมติเขาเอาตีนเหยียบไปเวลาเขาหันปูออกมาเขาก็เอาไม้แตงออกมา เอาไม้แตงหลัดเนี่ยมันก็ออกมา
<laughs>
ปูที่ใช้ในกระบวนการผลิตเป็นปูสดตัวเล็กถึงปานกลาง มีลักษณะเป็นตัวใส สาเหตุที่ไม่ใช้ปูที่มีลักษณะเป็นตัวสีดำและตัวใหญ่ เพราะว่าจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ไม่มีคุณภาพ จะมีรสขม น้ำปูไม่เป็นสีดำ เก็บรักษาไว้ได้ไม่นาน และจะต้องใช้ปูที่ยังเป็นอยู่ ไม่ใช้ปูที่ตายแล้ว เพราะปูที่ตายแล้วเมื่อนำมาทำน้ำปูจะมีกลิ่นเหม็น ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ไม่เป็นที่ยอมรับ หลังจากที่เก็บปูมาได้แล้ว ให้นำปูที่เก็บได้มาล้างน้ำให้สะอาด น้ำปูที่ได้ใส่ในกะละมังที่มีน้ำ ทำความสะอาดปูใช้มือแกว่งในน้ำ หรือนำสายยางฉีดเข้าที่ตัวปู เพื่อล้างดินโคลนที่ติดอยู่ในตัวปูออก ล้างน้ำไปเรื่อยๆ จนปูสะอาด เมื่อล้างปูจนสะอาดแล้ว จะนำมาผลิตน้ำปู โดยจะใช้พืชสมุนไพรในการดับกลิ่นคาว และเพิ่มรสชาติให้กับน้ำปู ซึ่งพืชสมุนไพรที่ใช้ในการผลิตน้ำปูที่ตำบลหนองนาว อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ประกอบด้วยตะไคร้และใบข่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความนิยมในแต่ละท้องถิ่น และสัดส่วนของพืชสมุนไพรที่ใช้ จึงมีผลต่อรสชาติของน้ำปูที่ได้ ซึ่งพืชสมุนไพรที่ใช้อาจจะเป็นตะไคร้ ใบข่า ต้นข่า หรือใบฝรั่งเป็นต้น หลังจากที่ใส่ตะไคร้และใบข่าลงไปในครกไม้แล้ว ให้ตำให้ละเอียด แล้วนำปูใส่ตามลงไปในครกไม้ และตำรวมกันให้ละเอียด เมื่อตำเสร็จแล้วให้ตักขึ้นมาใส่ภาชนะที่สะอาด แล้วเติมน้ำสะอาดลงไปพอประมาณ จากนั้นนำมากรองด้วยกระชอน แล้วล้างตะกอนผ่านกระชอนด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนำน้ำปูใส่ภาชนะทิ้งไว้1คืน โดยปิดฝาภาชนะแล้วนำมาเคี่ยวด้วยหม้อดิน ใส่เกลือลงไปแล้วเคี่ยวต่อจนแห้ง โดยทำการเคี่ยวสะสมปริมาณน้ำปูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้น้ำปูปริมาณมาก จากนั้นนำน้ำปูที่เคี่ยวเสร็จบรรจุใส่กระปุกพลาสติกเพื่อเก็บไว้บริโภคหรือจำหน่าย